แยกสองหมู่บ้าน
กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงยังอยู่ที่บ้านม่วงเหนือครับผม อำเภอตำบลโนนศิลาครับผมอำเภอสารสขันจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่เนาะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็จะติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องกับน้องแตงโม ได้ยินจาก หลายๆคนเพิ่นเว้าครับผมหรือว่าเจตังเพิ่นเว้าเพิ่นว่าน้องแตงโมนี่ให้โชคให้ลาภคนมาหลายคนนะได้ว่าซั่นหลายงวดแล้วว่าซั่นงวดที่ผ่านมานี่ คุณแม่ร้านหมูกระทะก็ได้มอบเงินให้น้องเนาะเพิ่นเพิ่นไปบอกถือครับผมผมท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงเลยจะพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขกับน้องแตงโมได้ยินจาก นกมาฮ้องให้ฟังว่าซั่นคล้ายๆว่าเป็นนกเจ้าที่หรือว่านกแม่ยาจังซี่ล่ะครับมาฮ้องบอกแต่น้องแตงโมผู้เดียวได้ครับท่านผู้ชมหรือว่ากับแฟนเพิ่นสองคนจังซี่นะกับแฟนเพิ่นสองคนล่ะครับแต่ว่าเป็นปู่ย่าตายายหรือว่าคุณตาคุณยายนี่บ่สิบ่ค่อยได้ยินครับผมเนาะแต่ว่าน้องนี่จะเป็นคนที่ขยันครับผมทำงานบ่ได้อยู่ซื่อเลยครับเฮ็ดโรงเห็ดครับผมเฮ็ดเห็ดฟางเนาะ ไปครับท่านผู้ชมบ่หลายใหญ่ห่างมันจะลงไปเรื่อยเนาะอยากไปฟังจากปากน้องแตงโมของพร้อมกันเลยว่านกฮ้องมาบอกเป็นเลขตัวใดให้พี่น้องได้เป็นแนวทางไปฟังจากปากน้องแตงโมพร้อมๆกันเลยครับผม ไปตึกสลุงยังเมื่อคืน
หันไปเห็น เมียน
แต่เปิดที่แก้วคู่
เพิ่นเพิ่นนั่นซักปลาอยู่หาปลาซักปลาน้ำข้างๆปลานิ่นไปยังมันก็หลายเนาะปลาคอ
ค่ะ
หนูก็กำลังสิยกงวกไปเห็นไฟก็อยู่น้ำหนูเฮ้ยเบิ่งอีกเบิ่งอีกเอ้าแม่นคนหรืออิหยังคือเฮ็ดอยู่ซั่นมันไปอีกมันเป็นผมตกเลยแม่เป็นผู้หญิงแม่เฮ็ดแซงผู้เฒ่าดอกใส่สิ นั่งเฮ็ดสิดำคือมือเลยบ่แม่นหนูก็ เฮ้ยหนูอ่างข้างอยู่สิบวิเอา หนูก็เฮ้ย เฮ้ยไปเอาขึ้นหนูว่าสะดุ้งกันบ่หนูบ่อันนั้นเลยหนูดึงขึ้นหนูไปเลยเอาขนาดนักนักน้ำแล้วหนูเป่าฮื้อขึ้นเลยหนูบ่ฮอดป่าเลย
เอ้า
เป่าอย่างเดียวแล่น
แตงโม
น้ำออกบักไก่เนาะเป่าอย่างเดียวหนูย่าน
เอาแฟนน้องแตงโมเพิ่นก็บ่บ่ถามว่าเป็นหยังต้องฟ้าวไป
โอ้ยเล่นก้อนหนูเลย
อันนั้นยังแล่นก่อนบ่
เออหนูเอาเนาะกับว่าท่านสะดุ้งว่าสิถิ่มหมดเลยอย่าง
อย่าแล่นก่อนหมู่
ผีผีผู้เฒ่าบ่
หนูย่าน หนูว่าเมียน
โอ้ยเพิ่นเคยสงสัยเพิ่นสิเคยไปหากินอยู่หั่นเนาะ
เมียนหนูว่า
โอ้ย
ว่าหันกระจมน้ำตายแล้ว
เออ
จังไดคือเขาเอาไปถิ่มยังสั่นนะแม่
สี่มีแต่คนคิดฮอดน้องแตงโม
<laughs> แม่นบ่ เอฟซีถามหาหลายแม่นบ่
แตงโมน่ารัก ครับ
เจ๊ตังก็คิดฮอดแต่โทรหาไว้ไวอยู่พี่น้องหาอีกแล้วเนาะข่อยยังถือข้างอยู่
อืม <laughs> เอาถามเลยบัดนี้ ผู้เคยถาม
หนูก็หนูก็คิดว่ามันมันสิบ่ถูกนี่ล่ะเพราะว่าคนถามหลายจังซี่นะ
เป็นจังไดลูก
ครับ
อืม
มีผู้ถูกอยู่
ครับก็มีผู้โชคดี
อันผู้อันหนูไปซื้อหมูกระทะนำ
ครับ
แม่ถูกนำอยู่เด้ว่าซั่นเพิ่นว่าถูกนำห้าสิบบาทว่าซั่น
อืม
โอ้
ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ
ถูกนำแม่
ถือเลขตัวใดลูก
ครับ
กับถูกอั่น
สามตัว
เลขท้ายบ่ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ศูนย์สามบ่
บ่มันออกอิหยังก็สี่สามสองบ่
เลขท้ายสามตัว
แม่น
โอ้เพิ่นถึงเลขอันนั้นบ่
แม่นนะเพิ่นได้อันหนึ่ง
โอ้เพิ่นโชคดีแสดงว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิเว้าไว้เนาะคันถือก็สิให้รางวัลเนาะลูกเนาะ
ใบหนึ่ง หนูก็ว่า เหมือนหนูก็ได้อยู่ได้
เพิ่นเขาเจ้าเบิ่งคลิปหลายคนอยู่เด้
ได้สองร้อยเลาให้หนู
เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ
หมูกระทะให้ให้สองโลเด้เลาให้หนูกินมื้อนั้นหนูก็เอ้าเขา
อืม
ถือ
คือให้หลายแท้หนูว่า
ก็ดีใจนำเด้อครับได้
ถือทั้งเลขท้ายสามตัวถือทั้งสองตัวแม่นบ่
แม่นนะถูกบ่รู้ว่าเลาซื้อจั่งใดหนูก็บ่รู้นำคือกัน
อืมสองตัวก็เจ็ดห้า
<laughs> เพิ่นเพิ่นบอกหนูส่ำนั้น
เพิ่นมีดวงมีโชคเพิ่นก็ได้โชคดีไปนำจั่งซี้แหม
อื ม
อืมแม่น
เพราะว่าอั่นเขาว่า
ค่ะ
ข้างบ้านนำหมู่นี้เลาก็ถูกเบิดซุคนแหม
โอ
ครับ
แม่น้ ข้างบ้านหลังหลังข้างข้างเลาก็ถูกหลังต่อไปอีกก็ถูก
อือแสดงว่าเขาถือหลายคนอยู่เนาะ
แสดงว่าเพิ่นคุยกันเนาะเพิ่นสิโซกันเนาะลูกเนาะ
แม่นนะ หนูไปไสมันก็มีแต่ผู้ถามหนูได้เลขตัวใดแหน่หนูก็
<chuckles>
บ่รู้คือกันแม่ทันละได้อยู่หนูว่า
ครับ ครับ
แต่ว่ามื้อนั้นได้
ออกคลิปมื้อนั้นเขาไฟเขาจื้อได้ถามสุดทื่อว่าซั่น
ครับ <chuckles>
มื้อนั้น
ดารา
หนูอั่นพากัน
หาตั้งไกล
สิคนสิมันว่าสิเก็บเห็ดแล้ว
หาตั้งไกลมา
ครับ
ค่ะ
ก็เลยย่างไปทางหลัง
ได้หั่นมาอยู่นำ แม่ใหญ่ขี้นี่ตัวซั่น
แฟนอยู่ในห้องหนูอยู่ทางนอก
ค่ะลูก
ได้ยินเสียงนกบอกแปด
ว่า
แปดสี่นี่ล่ะแปดสี่บ่แปดสี่ก็แปดสองได้ยินน่ะแล้วก็เว้าแปดแปด
ค่ะ
แล้วก็เว้าแปดย้ำอยู่แต่แปดนี่แหมหนูก็ว่าอิหยังอีกก็บ่บอกเลย
โอ้เว้าย้ำอยู่แต่แปดแต่แปดแต่ว่าได้ยินที่แรกๆเนี่ยบ่แม่นแปดสี่กับแปดสองแม่นบ่
ไปเลย แม่นน่ะได้ยินจั่งซั้น
ค่ะ
อืม
โอ
คันงวด้นี้ออกแปดสี่แปดสองน้องแตงโมนี่ไปอำเภอนี่เขาเจ้าถาม ทักทายบ่สุผู้ทุกคนได้นี่เอาอีหลีตัว
บ่ได้อันบ่แม่นหมูกระทะสองโลก็เงินสองร้อยแล้วบาทนี้
บ่แล้ววันนี้
<laughs> ที่ได้หลายก็หันได้บาทนี้เนาะลูกเนาะ
แม่นแล้วก็ได้อยู่กัน
เออ
แต่ว่า
มันก็
บ่ได้ออก
แฟนคลับก็ตามหลายอยู่เพราะว่าเขาท้ารุ่นเลขอีหลานี่ล่ะลูก
อืม
นะคะ
โอ้ได้ได้ยินจักมื้อล่ะลูก
เพิ่งได้ยินหว่างสองมื้อนะได้ยินแต่ก็
แต่ว่ามิดเนาะมันแต่
มันมันมิดเลยแหมคะแต่พู้นแล้วมันก็บ่มาบอกเลย
โอ
มื้อมื้อนั้นมีแต่หนูสองคนได้ยินอีพ่อกับอีแม่อยู่ในเรือนเบิด
้ โอ้
ช่วงประมาณหกโมงกว่าสิเข้าเจ็ดโมงนะหนู
แล้วก็มันสิฮ้อง
ที่แรกๆจะห้องแปดสองแปดสี่จังซี่บ่
จะเออกับ
แม่นนะแล้วก็ได้ยินแต่แปดแล้วก็เว้นอีกแล้วก็แปด
กับหม้อ
แล้วก็
อืม
กับเรื่อง
แปดได้ยินแต่ส่ำนี้แหมแล้วมันก็
มื้ออัน
ย้ำย้ำแต่แปดเลยบัดนี้
ไปเลย แม่น
แปดแปดแปดอย่างเดียวเลย
<laughs> หนูก็เลยว่า แปดอิหยังคือบ่บอกหนูว่า
อืม
บ่ปากเลยแล้วก็คือหนี
ค่ะ
อืม
ไปจั่งซี้
แปดอีหยังคือบ่บอกว่า
แม่น
โอ้งวดที่ผ่านมาที่น้องแตงโมที่ไปบอกเขาเจ้าถูกนี่ก็ได้ยินจากเสียงนกนี่แม่นบ่
แม่นค่ะช่วงนั้นมันได้หนูได้สี่สี่ห้าแปดบัดนี้อั่นผู้ร้านค้าน่ะเลาเลาเอาไปตีเอาแหมค่ะเลาว่าเลามักสี่สามสอง
อื
เลาเลยว่าแม่สิซื้อตัวนี้ล่ะคันถูกแม่สิให้เงินเด้อเลาว่าจั่งซี้หนูก็จ้าจ้าโอเคหนูว่า
ม อืม โอ้
ตีเอาเลยหนูว่า
แบบว่าน้องแตง แบบว่าน้องแตงโมไปบอกสู่คุณแม่ร้านค้าขายหมูกระทะแม่นบ่
แม่นค่ะเพราะว่า
เพิ่นก็เลยเออเพิ่นเลยตีตีซอยตีมันซะ
เลาอั่น
อ๋อ
เลาเว้าซื่อๆก็หนูไปซื้อดูแล้วก็น้องลูกเลาแหมเป็นเป็นน้องหนูกับอั่น
อืม
เคยเล่นดนตรีนำกันแหมค่ะเล่นนำกัน
เป็นหมู่รุ่นน้องบ่ลูก
อ๋อ
แม่นค่ะ
จ้ะ
เล่นดนตรีพวกดนตรีเครื่องเป่าจั่งซี้แหมค่ะนำกันมาสามปีสี่ปี
อ๋อ อ๋อน้องแตงโมนี่เป็นนักดนตรีที่สั่นของโรงเรียนบ่ครับ
แม่นค่ะแต่กี้เรียนเนินยางหนู
โรงเรียนเพิ่นน่ะ <laughs>
อั่น
อ๋อ
เป่าพวกคลาริเนต ทรัมเป็ตพวกนี้แหมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ศิลปินตัวเนี้ย <laughs>
อืม
แล้วก็ร้องเพลงในโรงเรียนก็แม่นค่ะ
แล้วงวดนี้บ่บ่บ่มีความฝันให้ เอฟ ซี เนี่ยบ่น้องแตงโม
ยังค่ะยังบ่ทันฝัน
บ่ทันฝันจักเทื่อเลยบ่
บ่ค่ะทันละขออยู่
เล่นใส่เสียง
แต่ว่า
เลี้ยงนก
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงนกนี่ล่ะ
แม่น
อืม
แต่หนูอั่น
ค่ะ
เครียดนำยายเที่ยวนั้นหนูบ่มีเงินค่ะ หนูก็
ครับ
จ่มในเห็ดนี่ล่ะหนูก็ว่าเอ้าคันคันได้คันได้ฮอดจักสองร้อยโลนี่เอ้าหนูสิซื้อน้ำแดงให้แต่ว่าหนูบ่ทันซื้อดอก
จ้ะ
ได้ร้อยแปดสิบโลหนูเฮ็ด
ครับ
อ๋อ
โอ
ได้เงินหมื่น
เฮ็ดเฮ็ด
ห้มื่นสามหมื่นสี่มั้งหนูได้
เลี้ยงเลย
โอ
ไอ้ลาบน้ไหวบ่
หนูเว้าเนี่ยหนูจ่มหนูสูนมื้อนั้นหนูจ่มใส่
เว้า
บน
จม
เห็ดเลย
บนคำเว้านี่แหล้วเขาเอิ้นบนคำเว้านี่แม่นบ่แม่
แม่นหนูว่าเอ้า คันได้มื้ออื่นนี่ได้ยี่สิบหกโลนี่เอ้าสิให้เลยเอ้าหนูว่า
อืม โอ
คันได้คัน้ได้ฮอดประมาณเก็บจักสิบสี่มื้อพอดีเดือนหนึ่งนี่เอ้าหนูว่า
ค่ะ
มันก็ได้อีหลีได้สิบสี่มื้อพอดีหนูเก็บหนูเขียนไว้ในโทรศัพท์อยู่
อืม
ได้ประมาณร้อยแปดสิบกว่าโลได้ทั้งเบิด
ค่ะ
ได้เงินหมื่น
อืม
หมื่นสี่มั้งรวมทั้งเบิด
แต่ว่ากับพ่อซื้อน้ำแดงมาถวายเพิ่นอยู่ได้อลูกเด้อ
แม่นน่ะหนูเลยว่านี่ล่ะนี่ล่ะเดี๋ยวสิซื้อมาให้หนูว่า
ถือว่า
ค่ะ
ถือว่าพระภูมิ
ว่าเรื่อยอยู่เด้เพิ่น
พระภูมิเจ้าที่เพิ่นดีเนาะเจตังเนาะ
เรื่อยอยู่ดอก
แม่น
สรุปแล้วคือนกมาบอกแสดงว่าเป็นนกหญ้าจังสิบ่ครับ
จักแหล้วเนาะมันมีแต่มาฮ้องเนาะ
น่าจะเป็นหญ้าเป็นหยังสิบ่ครับ ในความรู้สึก
มาฮ้องบอกแต่หนูเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
ว่าแสดงว่าได้หลายงวดได้แม่นบ่เพิ่นมาบอกหลายงวดแม่นบ่
บอกบอกแบบบ่อีแม่กับนี่บ่บ่มีไผรู้ยินมีแต่หนูกับเพิ่นนั่นเพิ่นนั่นก็ได้ยินแต่แปดซื่อๆนอกนั้นหนูก็ได้ยิน
โอ้ อืม อ
แปดหืยังแปดแล้วก็แปดแล้วก็แปดซื่อๆจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นฮ้องจั่งซี้หนูก็เอ้าแปดอิหยังหนูว่าเว้าใหม่ดูได้ยินเสียงแต่กึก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 แล้วก็ไปเลยแล้วคือคืออย่างว่ารู้แล้วว่าเราได้ยินจั่งซี้แหม
ม โอ้ อืม
มีเด็กสี่นำบ่ครับแปดสี่เพิ่นบอกว่าตัวหนึ่ง
แปดสี่แปดสองเนี่ยลอง
แปด
อ๋อ
ลองลองซื้อเบิ่ง
สี่แปดสอง
ประมาณแปดสี่แปดสองนะครับเนาะ
เผื่อมันถูก
อืม
มันฮ้องสามเที่ย
ห่วยแปดสองเข้าไปเข้ากันกับอันต้นอัน
ตีนเป็ด
ตีนเป็ดร้อยปีคักแท้เนาะ
ค่ะ
เออคนย้อนคุณยายก็ไปเห็นเนาะ
อันนั้นนั่นเจ้า
แม่ยังเห็นอัน
นั่นก็ยัง
แปดสอง
ให้ดูเด้อต้นนั้นเพิ่นแฟนหนูล่ะเห็นอยู่หั้นเพิ่นเพิ่นย่างไปเบิ่งอิหยังแหน่
แม่นบ่
อยู่เพิ่นเพิ่นเห็น
อยู่หั้น
จะจะ
อยู่
เห็นดูอยู่เด้อเพิ่นน่ะ
ขึ้น จะขึ้นให้เห็นเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นนี่เด้นี่เด้เลขขึ้นให้เห็นงามบักคักเด้อค่ะ
อืมเป็นแม่ยิงว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นเห็น
แสดงว่า
ห่าลางเทื่อก็ถูกนำเพิ่นห่าลางเทื่อก็ถูกนำหนูแหน่จั่งซี้
อ๋ออีหลาก็เคยไปเอาน้ำบ่อยู่ต้นตีนเป็ดก็เลย
อืม
แม่นนะเคยเห็นเห็น
อัน
บ่ได้ขูดเด้อย่างไปเห็นเลยยามมื้อแลงประมาณห้าทุ่มนี่ล่ะซุมหนูย่างไต่ไต่อั่นซุมจิโป
โอ้
เออ
มซุมนี่สองสามซุม
เอาเพิ่นเป็ดซองเลยบ่
อ๋อ
แม่นล่ะเพิ่นหันมาเฮ้ยเลขเลขเพิ่นว่าหนูก็มีอีหลีว่ะหนูว่า
โอ้ปูมันก็ใจดีเนาะครับเนาะปูต้นตีนเป็ด
ค่ะ
หนูบ่มีเงินใช้หนูก็ขอ
แสดงว่านก
โอ้ขอเถอะที่ได้แม่นบ่
ขอขออยู่ใส่
ขอกับปู
ขอเว้าหนูก็จ่มเว้าเอ้ามันบ่ให้ในความฝันก็หามาโลดอยู่ไสให้เห็นแหน่หนูว่าจั่งซี้ล่ะหนูก็เว้า
คือรู้จักเว้าแต่พี่น้อง
ขอได้เงินแน่บอกครับ
เออใกล้อยู่
คะ
บ่มีเงินซื้อขนม
น้องแตงโมเป็นคนหูจักเว้าเนาะ ใกล้อยู่มันเป็นหวยคนคนหูจักเว้าเนาะ
ขอกับปูกับยาได้
รู้จักเว้ากับเจ้าที่เจ้าฐานรู้จักเอ่ยปากขอ
เอาเพิ่นมักจังสีได้เพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจะมักจังสีได้มักคนเว้าคนจ๋าได้เอาอีหลีตัว
แม่
คนก็สิเอ็นดูเนาะค่ะเนาะ
อืม มัก
เออ
มักอันลาลาเจียงเจ้าว่าลำให้ฟังตัว อืมแม่นเจ้าว่า ลำให้ฟังเลย
โอ้น้องแตงโมงวดนี้เป็นไห้เป็นแนวทางเป็นแปดสี่แปดสองแล้วครับแต่ว่านกนั่นห้องอาจจะยินบางครั้งก็ได้ยินว่าเป็นแปดสี่บางครั้งก็ได้ยินว่าเป็นแปดสองแต่ว่าที่ชัดๆก็คือแปดแปดแปดไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมห้องไปแล้ววันนี้ก็
ฮ้องอยู่สามเทื่อแล้วแบบซื่อๆนะ
พ่อ เคยความเข้าใจคล้ายๆว่าเพิ่นหูจักว่าน้องแตงโมหูจักแล้วเพิ่นก็เลยไปนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ไป
แม่นเพิ่นเพิ่นอยากมาบอกแบบพอซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
ช่วงหนึ่งหนูอั่นสิเครียดๆจักหน่อยดอกหนูเครียดนำเงินนี่ล่ะหนูก็เลยเป็นเป็นทรงแบบเศร้าๆดึงๆบ่มีเงินจั่งซี้หนูก็คิดใช้เงินเท่านั้นเท่านี้บาดโอ้ยคือเบิดไปเรื่อยๆเนาะหนูก็จ่มไปเดะหนูก็ได้จ่มไปก็อู้ยปู่เอ้ยเงินมาให้จักบาทแหน่หนูว่าเงินให้
ค่ะ
เออ
จักบาทแหน่บัดนี้เขาก็มาเบิ่งดวงนำยายยายก็ได้จกให้หนูซื้อขนมจั่งซี้
อืม
เขาก็มาเรื่อยๆอันหนูจ่มคิดฮอดยายนี่มาฮอดยายมีเงินไว้ให้เลยจั่งซี้นะเขาเจ้ามาเบิ่งดวงนำ
โอ้ เออเนาะ
แสดงว่าเราเป็นคนมีเส้นมีสื่อมีโชคปางมีโชคพอ
ว่าแต่ แม่นว่า เป็นคนมีเส้นมีโชค
ค่ะ
เกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่เพียงแต่เอ่ยปากซื่อๆครับเพิ่นก็สามารถดึงคนเข้ามาให้เอาเงินมาให้อย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะจะจะในรูปแบบหลายๆทางที่ทางก็ก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่เบิ่งอันน้ำพญานาคเพิ่นนี่บ่เบิ่งอยู่บ่
แม่น
นิสัย
แล้วน้ำ
เอามี
โอ้
ลูกสาวใหญ่
พญานาคพร้อมบ่ลูก
ลูกสาวใหญ่ว่า
มีเอ่อป้า
บอก
ผู้ป่า
อ๋อ
ผู้ป่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมพร้อมกันด้วยครับเดี๋ยว
โน้ค่ะ
ผมยังต้องมีดอกไม้แดงเก้าดอก
เพราะว่ามันต้องก่อนเที่ยง
แม่น
แม่น
นั่นแหม่
ครับ
เบอร์แม่น
แม่ผัดว่าก่อนเที่ยงซุมหนูนั่นตื่นบ่ทัน
จ้า
เดี๋ยวผมจะมาใหม่อยู่แม่
เฮ็ดงาน
นี่
เออ
มันบ่ทัน
อันนี้ก็ไกลเที่ยงแล้วนี่
จ้า
แม่น
คันว่าตอนบ่ายนี่อยากสะดวกคันตอนเช้ามันบ่ค่อยสะดวก
แม่นอยู่
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องแตงโมที่ว่านก
สรุปตัวเลขค่ะ
เคยมาให้โชคให้ลาภเพิ่น สองงวดสามงวดหรือว่าเป็นพระพุ่มเจ้าทีงวดนี้เพิ่นมาห้องแปดสี่แปดสองน้องแตงโมว่าอาจจะบ่ชัดเจนแต่ว่าบ่บ่สี่กับสองตัวเลขแปดนี่แน่นอนเพิ่นว่าแปดนี่มาสามครั้งเลยแล้วเพิ่นถึงถอยหนีไปเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งตัวเลขกับเอมี่ของเฮาเนาะเขียนใส่สมุดไว้ให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไปไปถ่ายเบิ่งก่อนหวยออกแต่ว่าก่อนเฮาจะไปกะขอบคุณขอบคุณน้องแตงโมเนาะ
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้
แตงโมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปพี่น้องไป
ไปตรงไหน
ค่ะ
เป็นแนวทางไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผมตัวเลขของน้องแตงโมมีแค่สองจุดได้ครับท่านผู้ชมบ่บ่หลายครับผม เป็นแปดสี่กับแปดสองที่นกเคยมาให้โชคให้ลาภกับน้องแตงโมเพิ่นมาบอก
ลืมไหมลูก
แต่ว่าก่อนจะไปเพิ่นก็ห้องแปดแปดแปดอย่างเดียวครับท่านผู้ชมแล้วเพิ่นก็ไปเลยเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องแตงโมเพิ่นก็ให้มาหลายงวดอยู่ได้ครับท่านผู้ชมประมาณสองสามงวดอยู่ตามที่น้องว่ามานี่เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่น้ำต้น ตีนเป็ดร้อยปีเอ้ยจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะน้องแตงโมก็เคยไปเห็นครับผมเนาะคล้ายๆว่าน้องนี่เป็นคนมีเส้นมีดวงจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับให้โชคดีตลอดปีตลอดไปให้รวยๆกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแตงโมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ